โอ้ยเก่งได้ว่ะ ไป ว่ะ เฮ้ยโยนมาทำไมเหรอ ก็กูอยากโยนอ่ะทำไมเหรอเรื่องกูดิ เดี๋ยวไปฟ้องครูแน่ เออก็เรื่องของมึงดิ เฮ้ยเมื่อเช้าเองฟ้องครูทำไมวะ อยากฟ้องอ่ะก็เองทำเราก่อนไม่ใช่เหรอ เออหาเรื่องเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเบ้งเรื่องเมื่อเช้าเราขอโทษนะ อืม นายไม่โกรธเรานะ ไม่โกรธหรอก เรามาเป็นเพื่อนกันอีกไหม ได้สิ ไปเราไปกันเถอะ ไป